ดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมว่าความรักจะเป็นอย่างไรจะมีความสุขหรือไม่นะคะ หรือจะต้องพบเจอกับอะไรเราจะมาบอกกันในคลิปนี้ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะว่าเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ชีวิตนะคะ ว่าเอ๊ะดวงเป็นอย่างนี้เราต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนเพื่อให้ดวงเราดีขึ้นนะคะเรามาดูดวงชีวิตเราก็ต้องดีขึ้นเนาะนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ๊ะดูไปแล้วจิตตกไม่เอานะ ในช่วงนี้ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดนะคะ สู้ๆนะ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เรามาพูดถึงภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ สำหรับภาพรวมผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ในช่วงนี้ในช่วงเดือนสิงหาคุณจะกระทำอะไรที่มัน มันเอาแต่ใจ นะคะ เอาแต่อารมณ์นะ แล้วมีเกณฑ์ว่าตัวคุณเนี่ยมันเหมือนจะพังทุกสิ่งทุกอย่างนะ เหมือนตัวคุณน่ะ รู้สึกแย่ในตัวเอง รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตในช่วงนี้มันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวจังเลย แล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยนะ จิตใจที่คุณทำ จิตใจที่คุณเป็น มันจะเป็นสิ่งที่ดึงให้คุณตกเหว เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงภาพรวมเลย ตัวคุณจะทำร้ายตัวคุณเอง ในทุกๆเรื่องเลย ในช่วงเดือนสิงหาคม คุณจะเป็นคนทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้ว บอกเลยว่า คุณ จะคิดจะทำจะพูดอะไร ทำให้ดี เพราะถึงวันหนึ่งที่คุณจะต้องได้รับผล หรือคุณจะต้อง ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะได้ในสิ่งที่ผิดพลาดได้ เอาง่ายๆว่าใครที่กำลังคิดลบคิดร้ายหรือคิดจะทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรืออื่นๆให้ทบทวนดูให้ดีเพราะมีเกณฑ์ว่าตัวคุณอาจจะตัดสินใจผิดหรือทำอะไรผิดพลาดได้โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะจ๊ะ ก็ทบทวนดูให้ดีเนาะนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง เอ่อคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดหรือตัดสินใจอะไรออกไปนะคะ เรามาเริ่มที่คนมีคู่เลยอ่ะคนโสดขอโทษนะคะเรามาพูดที่คนโสดก่อนนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยแม่หมอบอกแบบนี้มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามามากมายแต่ตัวคุณเองเหมือน ยังไม่อยากที่จะสนใจในเรื่องของความรักมากนักเพราะเหมือนตัวคุณเนี่ยเอาตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินแน่นอนในช่วงนี้งานกับเงินนี่สำคัญมากเนาะนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจแย่แย่มากๆจริงๆนะคะ ใครที่ทุกข์อยู่หรือกำลังเครียดอยู่ว่าเฮ้ยชีวิตจะเอาไงต่อไปแม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้แล้วกันนะคะมีคนเข้ามาค่ะมีคนเข้ามาลักษณะเด่นนะคะเป็นคนที่ ตัวเล็ก ผิวสีน้ำผึ้งเข้ามาในชีวิตของตัวคุณ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็มีลักษณะเด่นเป็นคนที่ผิวขาว เป็นคนชิลๆเรื่อยๆสบายๆเข้ามาในชีวิตตัวคุณ แต่เหมือนตัวคุณเนี่ย เหมือนมันเครียดหลายเรื่องอะคนโสดอะ เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะอะไรทั้งสิ้นใครจะจีบคุณหรือใครจะเข้ามาไม่อยากสนใจอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไป นะคะคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณจะคิดอะไรคุณจะสนใจหรือไม่สนใจคุณจะว่าเขาหรือคุณจะทำตัวแบบไหนคุณคิดอย่างเดียวว่ารับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ ซึ่งแน่นอนว่าคนเราเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาเราก็อยากให้เขารับได้ในสิ่งที่เราเป็นถูกต้องไหมอันนี้แม่หมอก็เห็นด้วย แต่ในเดือนนี้ มันไม่ใช่ตัวคุณที่แท้จริงมันร้ายกว่าตัวคุณ เพราะคุณจะใช้อารมณ์ มันคุณมีความเครียดสะสมคุณเลยรู้สึกว่า คุณระบายไป นะคะกับสิ่งต่างๆโดยที่บางทีคุณไม่รู้ตัว มันทำให้คนรอบข้างเอือมละอาได้ แล้วถึงวันหนึ่งที่คุณคิดได้เนี่ย ไอคนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่ได้จริงใจหรือจริงจังกับตัวคุณแล้ว คือแม่หมอพูดให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ คือมีคนเข้ามา คนหนึ่งผิวเข้มผิวสองสี คนหนึ่งผิวขาวนะ เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตคุณในช่วงเดือนนี้ แต่ตัวคุณเองเหมือนมีความเครียดในหลายๆเรื่อง เลยทำให้การเข้ามาของคน ที่มีลักษณะอย่างเงี้ย ทำให้คุณรำคาญหงุดหงิด คุณเลยแสดงออกไป อีกแบบหนึ่ง โดยที่ตัวคุณก็ไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ย มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกแย่ ก็จะไม่มีใครทนคุณ เขาก็จะหายไป เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ลดอาการใจร้อนและเอาแต่ใจของตัวเองลงนิดนึง นะคะ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาเนี่ย แล้วมันโอเค ลองเปิดใจคุย ยังไม่ต้องตกลงเป็นแฟนกันก็ได้ คุยเล่นๆ คุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน ศึกษากันไปก่อน คุณก็จะได้มีกำลังใจ ไอ้เรื่องเครียดๆที่คุณกำลังเผชิญ คุณจะได้มีใครสักคนหนึ่งคอยรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตัวคุณ ถามว่าแม่หมอเชียร์คนไหน แม่หมอเชียร์คนผิวขาวนะ นะคะ ในช่วงนี้ถ้าหากจะให้เชียร์ใคร ไพ่เชียร์คนผิวขาวมากกว่า นะคะ เพราะคนผิว อ่า ผิวเข้มเนี่ยนะคะ ที่จะมีอิทธิพลในช่วงเดือนนี้ ก็มองว่าเขายังไม่ได้แบบ อะไรเท่าไหร่ จริงๆสองคนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ อยากจะเรียนรู้หรือเข้ามาคุยเราเท่านั้น แต่คนที่ผิวเข้มที่แม่หมอไม่สนับสนุน เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยแคร์เราอะนะคะ เขาจะทำให้เราปวดหัวและเครียดมากกว่าเดิม แต่ถ้าคนผิวขาวจริงๆแล้วถ้าเราเปิดใจเนี่ย จะเหมาะจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น จากความเครียดที่เรามี เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ความเครียดก็จะลดลง นะคะ ก็สรุปง่ายๆนะ คุณปรับปรุงอารมณ์ตัวเองให้ดี นะคะ ปรับปรุงอารมณ์ตัวเองให้ดี อย่าหงุดหงิดแล้วมองแต่ข้อเสียไปซะทุกเรื่อง นะคะ คนเราไม่มีใครดีทั้งหมดแหละ อยู่ที่เราเลือกมอง ถ้าข้อเสียที่คุณจะเจอในช่วงเดือนสิงหาคม มันเล็กน้อย มองข้ามไป แล้วก็อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวนะคะ ไป ไปใส่มากเกินไป เพราะมันจะทำให้ความรักของคุณแย่ นะคะ เมื่อความรักแย่แม่หมอเชื่อว่ากำลังใจมันก็ยิ่งแย่นะ ก็มีคนเข้ามานะคะ ขอให้รักษาให้ได้ แม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณรักษาได้แล้วคุณควบคุมคำพูดการกระทำของคุณได้ แม่หมอเชื่อว่าตัวคุณมีเกณฑ์สละโสด นะ มีเกณฑ์สละโสด เพราะมองว่าจะเนื้อหอมแหละในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาให้เราได้เลือกให้เราได้คุย เลือกให้ดีแล้วก็แสดงออกให้ดี คุณก็จะสมหวังเองนะคะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันสู้ๆ ต่อมานะ ต่อมาแม่หมอจะมาพูดถึงคนมีคู่ สำหรับคนมีคู่แม่หมอพูดแบบนี้เลย เฮ้ยมันมันค่อนข้างที่จะแย่นะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนคุณต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง ระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้ามีถูกต้องกับถูกใจมันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน เหมือนตัวคุณน่ะเบื่อหน่ายความรักของคุณ เบื่อหน่ายคนของคุณ คุณกำลังเบื่อหน่ายอยู่หรือเปล่านะ ถ้าหากคุณกำลังเบื่อหน่ายคนรัก ไพ่ก็เตือนคุณว่า เฮ้ย ลองคิดถึงเรื่องดีๆที่มีให้กันไหม อย่าเอาแต่อารมณ์ส่วนตัวใช้เหตุและผล ถ้าหากคู่ของคุณมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ใจเย็นๆ แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆพูด ค่อยๆจา แต่หากคู่ของคุณมีข้อเสียมากกว่าข้อดี ก็อย่าลังเลที่จะตัดสินใจ ไม่ใช่ว่ามีคนเข้ามาแล้วนอกใจแฟนก่อน ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ไพ่กำลังบอกว่า เฮ้ยทุน ถ้าเกิดเขามีข้อดีมากกว่าข้อเสียคุณอย่านอกใจเขานะ ใจเย็นๆแล้วหันไปคุยกัน แต่ถ้าเกิดเขามีข้อเสียมากกว่าข้อดีบอกเลิกเขาก่อน แล้วค่อยไปเดินไปข้างหน้า แล้วค่อยไปหาคนอื่น คุณเนื้อหอมอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณไม่เหงาหรอก แต่คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดก่อน นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่เหลือใครสักคนเลย เลือกไม่ได้ว่าถูกใจหรือถูกต้อง คุณอาจจะไม่เหลือใครสักคนหนึ่งนะคะ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่นะ อืม เขาก็อยู่ทั้งหมดเลย เขาก็หันหน้าเข้าหาฉัน แต่แน่นอนไม่มีใครที่จะทนอยู่กับตัวคุณได้ กับความถูกต้องอยู่ได้ไม่นานหรอก ถ้า ถ้าไม่ใช่ความถูกต้องมันอยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายแล้วเขาก็จะเดินจากคุณไป แล้วคุณจะมาไขว่คว้าที่หลังเนี่ยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกใครระหว่างคนเก่าหรือคนใหม่เลือกให้ดี แล้วก็บอกติงนิดนึงว่าคุณระมัดระวังด้วยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีครอบครัวหรือมีพันธะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดี ไพ่ใบนี้ตีได้สองแบบ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือมีคนเข้ามาหาคุณ แต่พอเขารู้ว่าคุณมีแฟน เขาก็เลยไม่ยุ่ง เขาก็เลยเดินไป นี่คือหนึ่งนะ นะคะ เออ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้ว เฮ้ย มีแฟนแล้ว ไปดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่ดี กับสองก็คือคุณก็มีคู่ เขาก็มีคู่ และเขาก็ไม่เลือกคุณด้วย เพราะฉะนั้นหากใครที่กำลังจะเลิกกับแฟน หรือแบบทะเลาะกันไม่เอาแล้วอยากมีคนใหม่ ก็ดูให้มันดีด้วย ดูให้มันดีด้วย ไม่งั้นเลือกผิดนะจ๊ะ เลือกผิดเลือกถูกเนี่ย แย่เลย การบ้านของคนมีคู่หลังจากฟังคลิปนี้แล้วให้คุณถามตัวเองดังนี้ หนึ่ง คนรักของคุณในปัจจุบันเขายังมีข้อดีอยู่ไหม หากเขายังมีข้อดี อย่ามัวแต่คิดว่าเขาเป็นของตายของคุณ อย่าคิดว่าเขาไปไหนไม่ได้ แน่นอนตอนนี้เขายังไม่ไปไหน แต่ความรักที่เขามีให้คุณน้อยลงนะ เนี่ยเหมือนเขาเฉยๆแหละ เหมือนเขาแบบ อืม เอาดิ ทำอะไรก็ทำ ตามใจ เฉยๆ ฉันก็จะนั่งรอดูเธอตรงนี้แหละ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเธอก็กลับมา เพราะฉะนั้นการกระทำของครัวคุณเนี่ย อย่าคิดว่าคนรักของคุณยังอยู่ แล้วคุณจะทำยังไงก็ได้ ไม่ใช่ เพราะมันมีผลต่อความรู้สึกของเขา เขาอาจจะเย็นชาขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะแย่ลงเรื่อยๆ นะคะ ถึงแม้ไม่เลิก แต่เขาเฉยชากับเรามากขึ้น มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น แล้วก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นหากคุณคิดว่าคุณยังรักคนนี้อยู่ ใจเย็นๆ ลดควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วก็หันหน้ามาคุยกัน นะคะ มีปัญหาอะไรค่อยๆคิดค่อยๆแก้ อย่าคิดว่าเฮ้ยฉันมีปัญหาแฟนฉัน คนของฉันไม่เคยช่วยเหลือ support ฉันได้เลย ไม่เคยเลย ปรึกษาอะไรไม่เคยได้เลย ใจเย็นๆแล้วหันหน้าเข้าคุยกัน ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ทุกเรื่องหรอก แต่แม่หมอเชื่อว่าการได้แชร์นะคะ ได้ระบาย อย่างน้อยๆมันก็จะทำให้ความทุกข์หรือความลำบากใจเนี่ย ลดลงไป นะคะ ก็ สรุปง่ายๆ คุณมีเกณฑ์จะทะเลาะกับคนรัก คนรักก็ยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะ ณ ตอนนี้นะ เขายังไม่ไปไหน แต่เขาก็ดูเชิงคุณเหมือนกัน ว่าคุณจะยังไง ความรักความศรัทธาที่เขามีให้คุณก็อาจจะลดลงไปตามอารมณ์ของคุณ ไปตามการกระทำของตัวคุณ คุณมีเกณฑ์นอกใจคนรักค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหันหลังให้คนรัก คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา ถ้าให้ดีนะ ให้เรามาระวังด้วยว่า เอ่อ คุณอาจจะไปเจอแจ็คพอต ไปเจอคนมีคู่ หรือมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี นอกจากจะทะเลาะกับคนรักเราแล้ว ยังจะไปหนีเสือปะจระเข้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นการไม่นอกใจคนรักเป็นเรื่องที่ดีที่สุด หากเราไม่ไหวจริงๆ ขอให้ตัดสินใจให้ดีก่อน ก่อนที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะ ก็มองว่าถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ควบคุมคำพูดตัวเองได้ แล้วก็อย่าแบบ ผ่านอะนะ เพราะมองว่าคุณจะผ่าน ถ้าคุณไม่ผ่านแบบทะเลาะกับอีกคนนึงมา มาลงกับอีกคนนึง หรือปวดหัวอีกเรื่องนึงมาลงกับอีกเรื่องนึง ถ้าคุณกำจัดตรงนี้ไปได้ แม่หมอเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะแฮปปี้ เพราะเท่าที่ดูคนรักเขาก็ไม่ได้อะไรมากนะ ขอเพียงแค่คุณพูดดีๆ คุณทำดีๆ ความรักความสัมพันธ์มันก็จะดีเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันสู้ๆนะนะคะ ขอให้ ความรักเนี่ยมันแฮปปี้แล้วก็ขอให้เรื่องที่คุณเครียดในหลายๆเรื่องเนี่ยมันจางหายไปนะคะ สู้ๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้นะ ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้สวัสดีจ้า